กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนกับพื้นที่ส่วนกรูนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นถ้าเมื่อไหร่เราใส่ชุดเนี้ยแปลว่าเรามาด้วยธีม Demon Slayer รีวิวของกลุ่มของ Demon Slayer เนี่ยก็อาจจะ ดูลองหยิบจับมารีวิวไปเรื่อยๆ แต่ก็จะเน้นเป็นแบบของน่ารักน่ารักอาจจะไม่ได้แบบว่าชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาก แต่ว่าจะเป็นของที่เคยไหมที่เราแบบว่าเข้าไปใน Shopee แล้วแบบซื้อดีไม่ซื้อดี ซื้อดีไม่ซื้อดี คือไม่เห็นของจริงเนาะก็จะแบบว่าพูดยากนิดนึงในการตัดสินใจซื้อ วันนี้ก็จะมี 2 ชิ้นด้วยกันนะคะอันแรกจะเป็นตัว SEGA เป็น Zenitsu กินข้าวปั้น เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้มาเป็นกล่องแบบว่า EMS เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นกาชาปองตัวDemon Slayer ที่แบบว่าเป็นตัวนอนนะคะ อยู่ใต้ผ้าห่มตัวเล็กๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน อันนี้ไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน แค่แกะกล่องออกมา ตัวกาชาปองก่อนเลยก็ได้ ซึบตัวแรกมาแล้ว ขนาดตัวมันได้อยู่ที่ประมาณ4เซนน่ะ ไม่เกิน 4 คิดว่านะ เพราะว่าก็คือจะเน้นเป็นส่วนหัวหัวโตหัวโต แล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นที่นอน ด้านหลังก็จะยังมี detail นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นหมอน แล้วก็จะเป็นทรงผมของทันจิโร่ ตัวต่อไปเป็น Zenitsu อ่ะ นี่ Zenitsu ก็คือขนาดตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวเล็กกว่าทันจิโร่หน่อย หน่อยเดียวหน่อยเดียว เพราะว่าเขานอนคลุมโปงเนาะ มันก็เลยแบบว่าอยู่ใต้ผ้าห่มแล้วละปานวารีมาแล้วจ้า อุ้ยอันนี้น่ารัก ไหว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  ทำร่วงทำร่วง อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก น่ารักเลย ผมด้านหลังก็จะมี detail นะคะ เป็นทรงผมของกิยูนั่นเอง เอ้ย อันนี้ก็น่ารัก ตอนเลือกซื้อเหมือนเขาจะมี2โทนสีให้เลือกด้วยนะ มีเป็นแบบว่าสีอ่อนกับสีเข้ม อันนี้ไม่รู้ว่าต่างกันยังไง ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะตอนซื้อเซตเนี้ย ซื้อ ด้วยสีเขาเขียนว่าเป็น earth tone สุดท้ายเลยต้องเป็นนั่นไงเนสโกจังของเรา นั่นเอง ก็เซตนี้จะเป็นเซตเขาจะมีหลายเซตนะสำหรับเซตแบบที่นอนอย่างเงี้ย มันก็จะมีเซตที่แบบเป็นเสาหลักเนาะ เป็นเสาหลักแบบต่างๆ5ตัว อันนี้เราเลือกเป็นเซตแบบตัวเอกมา ทีนี้เถอะไปนิสเรามาเปิดตัวใหญ่กันบ้างดีกว่างาน SEGA เนาะ จริงๆเซตข้าวปั้นเนี้ยจะมีทั้งทันจิโร่ เนาะมี Zenitsu แล้วก็จะมีเสาหลักคนอื่นๆ ที่แบบว่าเป็นเซตข้าวปั้นเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ชอบ Zenitsu เป็นทุนเดิมก็เลยเลือก Zenitsu มาก่อน จากที่ดูรูปกล่องก็คือ Zenitsu จะนั่งห้อยขากินข้าวปั้น โอ้ข้างในเป็นอย่างนี้ มีกล่องสามเหลี่ยมมาอีกหนึ่งกล่อง อ๋อ เป็นตัวนั่งกินข้าวปั้นจริงๆ เดี๋ยวนะ ขอแกะก่อน ถ้าเป็นตัวเซตข้าวปั้นก็ยังมีให้ pre-order ในหลายๆร้าน ลอง search กันดู search ใช้แบบ search ใน Facebook หรือใน IG ก็ได้ Demon Slayer อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมา ตัวนี้เราได้มาในราคา คิดก่อนนะ 750 โอเค ของ SEGA งานสวยค่ะ detail ครบถ้วนบริบูรณ์ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมหาที่นั่งให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่ามาถึงเนี่ยไม่ได้มีฐานนั่งมาให้เนาะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ เอ๊ะเขามีฐานนั่งมาให้หรือเปล่า จริงๆคือไม่มี จะมีเจ้าตัวนกกระจิบตัวจิ๋วในเรื่อง ที่เขาแยกเป็นอะไหล่เล็กมาให้ เพื่อเสียบไว้บนหัวของ Zenitsu เดี๋ยวลองเสียบก่อน ขออนุญาตเสียบแป๊บบนหัวจะมีรูให้เสียบได้ แน่เรียบร้อย เป็นดังนี้ ขนาดตัวใหญ่อยู่นะ ขนาดตัวใหญ่อยู่ ถ้านับจากตั้งแต่ตัวรองเท้าของ Zenitsu ขึ้นไปน่าจะประมาณเกือบๆครึ่งไม้บรรทัดสำหรับวันนี้จบไปด้วยเพียงเท่านี้กับ2เซต รอบหน้าจะเอาตัวไหนมารีวิวให้ดูกัน ลองติดตามกันดู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ